ตอนนี้ถึงบ้านแล้วครับ ก็ เดินทางปลอดภัยครับผมก็ต้อง ขอบคุณพี่ๆที่อวยพรให้เดินทางปลอดภัยครับแล้วก็ฝาก เอฟ ซี ฟ้าวันใหม่ด้วยนะครับผมตอนนี้กลับมาบ้านครับเดี๋ยว ก็ต้องรอโควิดซานะครับแล้วรอ รอให้ ลุงเม่นเรียกกลับไปซ้อมนะครับแล้วก็รอให้ รอให้มันโควิดมันหายนะครับผมแล้วก็จะไปทำร่างกายใหม่นะครับ ก็กำลัง กำลังร่างกายกำลังจะดีๆครับก็ ต้องฝาก อ่า เอฟ ซี ฟ้าวันใหม่ ก็ ฝาก ติดตามนะครับเดี๋ยวรอให้โควิดครับตอนนี้ก็ต้อง มวยยังไม่ได้ชกก็ต้อง ช่วยแม่เก็บผักบุ้ง ไปขายตลาดก่อนนะครับเพราะว่า ช่วงรอมวยกลับมา ก็เป็นรายได้เสริมครับเพราะว่า ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ ครับก็ผมก็ขอฝาก พี่ๆ เอฟ ซี ยังไงก็ให้ ติดตามฟ้าวันใหม่นะครับเดี๋ยวหลังจากโควิดซาแล้วจะกลับไปทำร่างกายแล้วก็ ฟิตซ้อมให้เต็มที่นะครับ ให้พร้อมชกนะครับผม ก็ต้องฝาก ยังไงก็ฝากติดตามฟ้าวันใหม่นะครับให้อยู่ในใจทุกคนเลยนะครับครับ